เฮ้ยแกดูนี่ดิ
เฮ้ย ขอแสดงความยินดี กรอกข้อมูลเพื่อรับเงินคืนภาษี ดีเลย ช่วงนี้กำลังช็อต กดลิงก์เลยแล้วกัน
เดี๋ยวใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งกดหรือกรอกข้อมูลนะ แบบเนี้ยเสี่ยงเป็นข่าวปลอม หลงกลมิจฉาชีพได้นะ
เดี๋ยวเนี้ยอาชญากรรมทางไซเบอร์อะมาไว ทั้งหลอกโอนเงิน ดูดข้อมูล และปลอมเป็นหน่วยงานรัฐ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ
ง่ายมาก ๆ แค่เราตรวจสอบแหล่งข่าวก่อนแชร์ ตั้งรหัสผ่านให้รัดกุม และติดตามข้อมูลจากหน่วยงานรัฐโดยตรง
รัฐบาลไทยร่วมมือกับอาเซียน เสริมความปลอดภัยไซเบอร์ มีศูนย์รับแจ้งภัยออนไลน์ สายด่วน AOC 1441 ศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ และช่วยเหลือผู้เสียหายตลอดเวลา
รู้เท่าทันสื่อไม่ตกเป็นเหยื่อข่าวปลอม
ร่วมสร้างสังคมออนไลน์ที่ปลอดภัย เพื่อไทย เพื่ออาเซียน เพื่อโลกของเรา